จัดส่งของหน่อยครับ กล่องหน่วง หน้าคัดคอมแอร์ กล่องหน่วงนะครับ จัดส่งให้ลูกค้าหน่อย กำลังแพ็คของอยู่ อันนี้ตัว โทโมตัวปรับน้ำยาแอร์นะครับ ใครที่มีปัญหาตัวน้ำยาแอร์ไม่ตัด หรือว่าตัดตัดต่อต่อก็ ใช้ตัวนี้ครับ โทโมหางหนู หรือว่าโทโมไฟฟ้านะครับ ตัวโทโมหางหนูตัวนี้ สามารถที่ แหย่เข้าไปในตู้แอร์ แหย่เข้าไปในตู้แอร์เลยนะครับ สามารถที่จะตัดต่อได้นะครับ ตัดต่อได้สายโทโมตัวเนี้ย แต่ต้องเอาตัวหางหนูของเขาเองนะครับ เอารุ่นอื่น เอายี่ห้ออื่นมาใส่ไม่ได้ ต้องใช้ของเขาอย่างเดียว เนี่ยครับ โทโมหางหนู ตัวปรับน้ำยาแอร์ ตัวปรับน้ำยาแอร์นะครับ สามารถปรับจูนได้ อันนี้ตัวปรับน้ำยาแอร์ เย็นน้อยเย็นมาก จะให้เย็นน้อยเย็นมากคอมแอร์มันก็ตัดเร็ว ถ้าจะให้เย็นมากคอมแอร์มันก็จะตัดช้า ตัดจนกว่าจะได้อุณหภูมิ เย็นจัดๆแล้วก็จะตัด ปรับอุณหภูมิได้ ตัดหน้าคัดคอมแอร์นะครับ ตัวโทโม ตัวปรับน้ำยาแอร์ กับกล่องหน่วง จัดส่งให้ทางเคอรี่นะครับ ไม่ต้องกลัวโอนตังมา พร้อมจัดส่งให้